ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่ผ่านทางเข้ามาดูด้วยนะครับอยู่ผม Tx class ในเกม rov นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม rov ใน rank Commander เวลาประมาณ สี่ทุ่มใช่สี่ทุ่ม อืม คือไม่มีเพื่อนเล่นด้วยก็เลยต้องมากด rank เดียวคนเดียวว่าเออมาดูกันมันจะเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Tx class ด้วยนะครับ กดกดกันหน่อยนะครับอืม ก็พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยไป อืมพูดตรงๆเลยนะ ตานี้มีลางสังหรณ์ว่าจะแพ้ เชื่อไหม ว่าตานี้มีลางสังหรณ์ว่าจะแพ้ เอ่อเอเซนก้ามันก็สตันอยู่ได้อยู่ลม เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาอาจจะแก้ทางผมพอสมควร ถามจริง ไม่เป็นไรเราจะทำหน้าที่เอนโซที่ดีนะครับ ว้าว เขาเรียกว่าหลอกให้ศัตรูตายใจ เดี๋ยวเราคือเราต้องทำหน้าที่ดูด้วยนะครับ ว่าเขาจบอะไรนะครับ อ่า จบบน นี่ครับ จบบนเลยจบล่าง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จบล่าง เขียนงี้ปะวะช่างมันเถอะอลิส โอ้ยนนตันโอ้ย ไปละไปละไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว เอนโซมา ขอได้ไหม ขอแล้วหนูจะไป คือพวกพี่เขามีหนีผมทุกตัวอยู่ อ๋อก็อาจจะดึงสักหน่อย คือเขาก็มีหนีผมทุกตัว ดูดิทำอย่างเงี้ยเนี่ยเดินดูพุ่งหนีกันงี้เลยอ่ะ อย่างที่บอกครับตัวผมมันเล่นยาก ตานี้ แต่เราก็จะไม่ท้อ ฮึบยกไปหนึ่งทีเนเซนก้า โหชันตินี้อืมตายสิครับ ทำไมต้องมาหยิบเอนโซหนอ หยิบตัวอื่นก็น่าจะมีสิทธิ์ชนะง่ายกว่านี้นะ ไม่ถึงเฮ้ยผมอัพพี่ดอชิหายละ โอ้โห ทำจริงสวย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  ทำหน้าที่แทนลมทีลมลมลมตัวนี้มันก่อยเอ้ยไม่ <laughs> มันไม่เก่ง ใครอะ มิเกลสี่แปดใครวะ ฝากแบกทีลมตัวนี้มันเล่นไม่ได้อะมันอัพผิดอะ <laughs> โอ้ยอย่างชอบเลย โอ้โห มีติแล้วมีติแล้วมามามาผมโหดละ คือเอโซมีติแล้วจะโหดหรือเปล่าหรือเปล่าวะ สวยครับ สวยครับ โอ้โห กูโดนตันยาว อีเวน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep
สวย โดยรวมไอสุมันโกงกว่าเยอะเลย ขอโทษ หนูขอโทษ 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 โอ้โห โดนลำขนาดนี้ เอาสะท้อนมาก่อนเลย เฮ้ยยะ อย่าไปกลัว ระดับ กลัวละ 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 คือมีเอลิกต้องมีเฮยาเตะ ผมเดาได้เลย เชื่อว่า เอาไม่มีว่ะเพื่อนที่มังกรดีว่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ยก ยกไม่ได้หรอก ยกไปงั้นแหละ เฮ้ย ทำไมมันดูกระตุกกระตุก เน็ตค่ายกากเหรอ หรืออะไร เนี่ย คือเขาไม่มีใครมาทำเลนใช่ป่ะ ผมก็ต้องมาทำ ก็ไม่อยากพูดหรอก ไม่มีใครมาทำ ฉันก็ต้องมาทำ
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
คือ support ทำเลนเนี่ย ก็ไม่อยากพูดเยอะหรอก ไปละ โอเคครับ มามามาเรามาช่วยคนอื่นมาดีกว่า
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เจ้าดาวทองได้หรอ เราได้มังกรทองมานะ
ถูกส่งออกไปแล้ว
ถ้าใครอยากได้ครับพร้อมจะสนอง อาจจะเสียป้อมล่างได้เลยนะ โอ้ยกระตุกอ่ะ อะไรวะ ทำไมกระตุกจัง โดน อลิโดน อลิโดน ฮายาเตะ
ถูกโจมตี
ตาย <laughs> แต่ขอเกี่ยว เฮ้ยไอเน็ตลงมาละ ตอนแรกผมว่าผมจะลงไปป้อมล่าง เอ้ย บน ผมลงไปดูล่างก็ เอ้ย แต่มันมีสิทธิ์จบได้ปะ อยากลงไปดูล่างอะ แต่นี่ดีกว่า ไม่น่าไหวละ <laughs> เล่นติดหิน
ช่วยด้วย ช่วยด้วย เรียก Dark Slayer
ขำตัวเองว่ะ คือทำไม support ต้องมาตี creep วะ support ไม่ได้ตี creep แรงนะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
คิดว่าได้ปะ มีสิทธิ์ได้นะ ไม่ได้ละ แอสการ์ด แอสการ์ดแอสการ์ดจะดึงดิแอสการ์ดไอเวสโอ้ยเจ็บอ่ะ คือมันตันเยอะไปอ่ะ ตันมันน่ารำคาญอ่ะซีซีอ่ะเมดอ่ะ ซีซีเมดคือน่ารำคาญมากผมมีความคิดว่าผมมีสิทธิ์จะโดนด่านะ เออมันมันดึงวิญญาณไอ้นี่ไม่ได้หรอ ผมนึกว่าดึงได้นะนะ โอ้ย ก็อยากช่วยอยู่หรอกแต่มันตีแป๊บเดียวแตกเลยอ่ะ เขาจะเอาหรอ ไม่ไม่เขาจะเอาหรอ มันน้อยอ่ะ
ถอย
โอ้โห ส่วนเก่งเลยคือเก่งเลย พี่เขาเก่งเลยพี่เขาเก่งเลย คือผมรับ damage ให้ได้ไงเออ เก่งเลยชาลอตอะคือชาลอตเก่งเลยอะเออทาชิอะชาลอต เวอร์เวอร์เลย <laughs> ตาย จบเลยปะ คิดว่าจบเลยไหมมีเฮียเตะอะ
ระวังด้วย
ถ้าผมใช้เฮียเตะน่าจะไหวอยู่ แต่เอสุไม่น่ามา เขาจะ ฝืนปะ ถ้าเขาฝืนถ้าเขาฝืนผมผมฝืนได้แต่เขาไม่ฝืนไง
ถอย
ไม่ได้ไม่ได้โอ้ ไม่ไหวว่ะฝืนไปอะ คือมันดีตรงที่มันมีตัวช่วยเพื่อนเยอะไงแต่มันไม่ได้มี damage ปิดขนาดนั้น แล้วเน็ตมันไม่ใช่ damage ปิดไง เขาจะเอาใช่ไหม เขาเอาผมเอาได้ผมเอาช่วยได้ไง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มีตัวมาแล้วฝืน ฝืนเกินอะ โอ้โหมันตีให้ฝั่งตรงข้ามเลยอะ ได้ ล้าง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 โอ้โหไม่ไหว ผมไปสุดไงแล้วผมไปสุดไง ก็จริงผมดึงพลาดอะ <laughs> ขอโทษที่ไม่มี damage โอ้โหเราจะเปิดเหรอทาชิ ทาชิห้าวมากเลยนะทาชิ เดือดไม่ถึงอะ เอาหนึ่งนะ มันไอ้นี่ไปอะ เราไม่ควรเปิดมันก่อน ทำไมดึงไม่ได้วะเออ เฮ้ยเฮเตะเออ เออ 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 ไม่ได้คิวมาอยู่ สวยจัดสวยสวยผมเล่นสวยมากกดมั่ว หลังจากเอาฮามาทั้งช็อต มาหล่อในช็อตนี้โคตรเฟี้ยว เย็ดเข้มาหล่อช็อตสุดท้าย โคตรเป็นทหาร ออกคีเอนโซผมเทพเลย ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง Tx class ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกผู้ชมที่ผ่านทางเข้ามาดูด้วยนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายคลิปนี้อาจจะมาฮาหน่อย มันต้องไปลงวันพุธนะแล้ววันนี้วันอังคารแล้วพรุ่งนี้วันพุธด้วย แล้วมันต้องลงตอนเย็น ก็เลยหาคลิปลงก็สุดท้ายก็ถือว่าได้คอนเทนต์อยู่ละอืม วิแบบเพื่อนเราอย่างผิดละไปละไปละโชคดีโชคดี